สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ถึงเวลานะคะที่จะได้มาย้ายกระถางน้องต้นไม้ต่างๆที่บ้านเรานะคะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของคนนี้ค่ะ เจ้าฟาโรห์ซึ่งฟาโรห์ของเฟิร์นเนี่ย ยังอยู่ในกระถาง7นิ้วอยู่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าที่ควรเนาะจริงๆน้องเขาก็เริ่มแบบ พยายามจะออกไหลออกไหลใบก็เริ่มจะกัดสีแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะโมต้นนี้กันนะคะ ขั้นแรกที่เราจะทำเนี่ย เราเช็คมาแล้วนะว่าน้องเขาเนี่ย ราก ดูรากสิคะ รากเขาแบบทะลุแล้วมันก็เป็นสัญญาณว่าเอ้ยเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างวัสดุปลูกเก่าเนี่ย เฟิร์นไม่แน่ใจว่าตอนนั้นอะ เจ้าของเดิมเขาหรือว่าของเฟิร์นที่ใช้เป็นดินแบบนี้เฟิร์นก็ลืมไปแล้วเนาะซึ่ง จริงๆน้องฟาโรห์เนี่ยเขาชอบความชื้นก็จริง แต่เขาจะไม่ค่อยชอบแบบ พวกขุยมะพร้าวต่างๆนะคะ น้องฟาโรห์เนี่ยเมื่อก่อนราคาสนนราคาเนี่ยแพงมากนะ 2-3 หมื่นเลยเดี๋ยวนี้นะคะ ราคาพันหนึ่งก็จับต้องได้แล้วต้นนี้บางทีก็คือ500ถึง 1,500 บาทแล้วแต่ความสวยแล้วแต่ขนาดใบนะคะ ก็จะเห็นที่ว่าทำไมเขาถึง ชื่อหน้ากากฟาโรห์นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาอะมันจะเป็นหน้ากากเส้นที่เป็นเหมือนประมาณว่านูนๆขึ้นมาเป็นสันกระดูกนะคะ พอเริ่มโตปุ๊บเขาก็จะเริ่มห่อใบนะคะ บ้านเฟิร์นก็ ซื้อต้นแม่มา1ต้น ทีนี้เฟิร์นไม่แน่ใจว่าเฟิร์นซื้อต้นลูกมาด้วยหรือเปล่า หรืออันนี้เป็นข้ออะไร เฟิร์นคิดว่าเฟิร์นน่าจะซื้อลูกมาด้วย1ต้นนะคะ แล้วก็แม่1ต้น นี่น้องเขาก็ โตพอที่เราจะทำการ เปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโมต้นนี้กันนะ ทีนี้ดิน มาถึงวัสดุปลูกนะคะ ที่เฟิร์นใช้ในวันนี้นะคะ เมื่อกี้ก็จะมี มะพร้าวสับเล็กน้อยที่เหลือนะคะ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้ชอบมาก แล้วก็ ใบก้ามปูนะคะ เฟิร์นใส่ใบก้ามปูประมาณแค่ถุง เล็กๆอะครึ่งโลเล็กๆนะคะ แล้วก็ดิน เนี่ยเฟิร์นผสมดิน หลายๆยี่ห้อรวมกันนะคะ คือ ที่เฟิร์นลองทำมาเนี่ยเฟิร์นเริ่มแบบรู้แล้วว่า ดินแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็แตกต่างกันจะบอกว่าดินยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดีคือ เฟิร์นลองแล้วมันไม่โอเคหรอก อันนี้เฟิร์นก็เลยลอง เอาดินซื้อทีอะหลายหลายยี่ห้อเลย 3-4 ยี่ห้อ ผสมกันเลยค่ะ มันก็จะได้แบบ วัสดุที่แตกต่างกันไปทั้งแกลบทั้งขี้เถ้าทั้งอะไรนะคะ แต่ว่ารวมๆแล้วมันก็ พอใช้ได้นะ เพราะว่ามันจะไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าดินบางประเภทก็หนักขุยมะพร้าว บางประเภทก็หนักแกลบ บางประเภทก็หนักขี้เถ้านะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะคนให้เข้ากันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกให้ดูกัน ชวบเมื่อเราคนดินเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเข่งน้องฟาโรห์นี้เราเตรียมเข่งเป็นสีเขียวไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฟิร์นก็จะเอาดินใส่ในเข่งนะคะ เพราะว่า ดูขนาดเข่งกับขนาดน้อง เราเทียบเอาว่าต้นไม้เราจริงๆนะเข่งถามว่าใหญ่ไปไหม ฟาโรห์เป็นต้นไม้โตง่ายนะคะ ใส่แบบนี้ก็ได้ แต่เข่งเนี่ยเราเอาไปปุ๊บ เราต้องรดน้ำบ่อยๆเลยนะ หรือไม่ก็ หา กะละมังแช่น้ำ เราก็แช่เขาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ น้องเขาก็จะงอกไวโตไวขึ้นนะ เฟิร์นก็จะเอาดินใส่ในนี้นะคะ ไปสักครึ่งอันนะ นี่นะคะ พอเราใส่กระถาง ดินได้ครึ่งอันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องฟาโรห์ของเรามาใส่โดยที่ เวลาออกจากกระถางให้เพื่อนใช้นิ้ว กดนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นทำให้ดู ใช้นิ้วด้านหนึ่งกดตรงนี้นะ เดี๋ยวเฟิร์นจะตั้งกล้องทำให้เพื่อนๆดูนะ ใช้นิ้วนะคะ กดตรงนี้ ตรงตูด นะคะ แล้วก็เอามือเราอีกด้านหนึ่งนะคะ หุ้มไว้อย่างนี้ นี่นะคะเพื่อน แล้วก็ดึงกระถางออก นะคะ นี่น้องฟาโรห์เราก็จะเป็น รากแบบ แน่นเต็มหมดแล้วนะ นะคะ แล้วก็จะวางลงไป ในต้นไม้ชึบวางให้กึ่งกลางนะคะ นี่ วางให้กึ่งกลางแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาดินกบเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาดินใส่มาจนเต็มเกือบเท่าดินเก่าหรือเพิ่มจากดินเก่านิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จัดหาไม้สูงๆนะคะ หาไม้สูงๆมาทำนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้น้องเขาตั้งต้นตรงขึ้นช่วยประคองหน่อยเพราะว่าที่บ้านเฟิร์นลมแรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะคะ รดพอประมาณนะคะ แล้วก็ ใครมีกะละมังหรือมีอะไรก็เอาน้องเขาไปแช่น้ำได้ น้องเขาก็ จะแตกไวขึ้นนะคะ หรือจะรดน้ำเฉยๆก็ได้นะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับฟาโรห์ของเรานะคะ